ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Armoured Forces วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ MBT สามพัน Thailand หรือที่รู้จักกันในชื่อ วี ที สี่ รถถังหลักสมัยใหม่ที่กลายเป็นกำลังรบสำคัญของกองทัพบกไทยในยุคปัจจุบัน MBT สามพัน พัฒนาโดยจีนภายใต้แนวคิดการสร้างรถถังที่ทันสมัย แข็งแกร่งและตอบโจทย์สนามรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รถถังรุ่นนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติสามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะระเบิดแรงสูงและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ กล้องอินฟราเรดและกล้องตรวจจับความร้อนที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน เกราะป้องกันของ MBT สามพัน ถูกออกแบบมาอย่างแข็งแรงพร้อมเกราะปฏิกิริยาแบบเอราที่สามารถลดความเสียหายจากอาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในยังเสริมระบบป้องกัน เอ็น บี ซี สำหรับการรบในสภาพแวดล้อมที่มีอาวุธเคมีหรือรังสี เครื่องยนต์กำลัง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ทำให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวและรวดเร็วบนทุกภูมิประเทศ สำหรับประเทศไทยการจัดหา MBT สามพัน หรือ วี ที สี่ เข้าประจำการคือการยกระดับศักยภาพทางทหารอย่างแท้จริง รถถังเหล่านี้เข้ามาแทนที่รถถังเก่าที่ใช้งานมานาน และสร้างความมั่นใจให้กองทัพไทยสามารถป้องกันประเทศได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่คือพลังของ MBT สามพัน Thailand อสูรเหล็กแห่งยุคใหม่ที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินไทยในทุกสถานการณ์ The End.